หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่จะทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JBTopup ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคานั้นจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียง หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในคลิปนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าบวกหนึ่ง Speed Car Escape ครับ วิธีการเล่นของเจ้า map นี้ค่อนข้างน่าสนใจฮะ ฝึกเพื่อเพิ่มความเร็ว จากนั้นก็เก็บน้ำมันให้ได้เยอะที่สุดฮะ เพื่อที่จะใช้น้ำมันในการผ่านด่านในแต่ละด่าน คือเจ้า map นี้เนี่ยเป็น map แนวฝึกพลังครับ แต่คุณต้องเอาชีวิตรอดหรือว่าหนีให้ได้ ซึ่งมันน่าสนใจมากๆเลยนะ และตอนนี้ผมเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยฮะ นี่คือรถคันแรกของผม speed แปดสิบห้า ซึ่งถ้าเกิดเราขยับตัวเนี่ย ความเร็วหรือว่า speed จะเพิ่มขึ้นครับ ตอนนี้เนี่ย speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งนี่เป็นระบบที่ดีมากๆเลยนะ ไม่ต้องอยู่บนลู่วิ่ง ความเร็วก็เพิ่มขึ้นฮะ และตอนนี้ความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มาลองเอาชีวิตรอดฮะ น้ำมันอยู่ด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้ หนึ่งร้อย โอเค ผ่านเรียบร้อย จากนั้นก็เอาเงินฮะ มาเปิดไข่ ก็คือเราจะต้องเข้าเส้นชัยฮะ เพื่อเอาเงินมาซื้อไข่ หรือไม่ก็อัปเกรดตัวเอง และตรงนี้คือน้ำมันฮะ เราสามารถที่จะฝึกพลังเพื่อเพิ่มน้ำมันด้านซ้ายมือตรงนี้ได้ครับ และเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้มีอีเวนต์ฮะ หรือว่ากิจกรรมคูณสิบการฝึกวู้ดูเหมือนว่าผมจะเล่นเจ้า map นี้ถูกเวลามากๆเลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมมีน้ำมันอยู่ที่ สามพัน แล้วฮะ ซึ่งมันเยอะมากเลย และเจ้า map นี้เราสามารถที่จะ rebirth ได้ด้วยครับ ถัดไปเนี่ยเราต้องมีความเร็ว หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าเราสามารถที่จะฝึกความเร็วได้เหมือนกัน มาลองฝึกฮะ และโอ้ ขึ้นเร็วมาก นี่คือผลจากคูณสิบฮะ อ่ากดตรงนี้เพื่อ rebirth แล้วก็โอ้ มี cutscene rebirth จากรถเลเวลหนึ่งกลายมาเป็นเลเวลสอง รถคันนี้ก็คือปอร์เช่ฮะ แล้วก็มากดตรงนี้สามารถที่จะ rebirth ได้อีกฮะ รอบนี้กลายมาเป็นรถอะไรเอ่ยเอ่มรถอะไรเนี่ยดูไม่ออกเลย แน่นอนฮะว่าข้อดีของการที่เรา rebirth หรือว่า level up เนี่ยจะทำให้เรานั้นฝึกได้เยอะขึ้นครับ ตอนนี้เนี่ยเลเวลสองคูณพลังการฝึกอยู่ที่ สี่ ถัดไปเลเวลสามคูณแปดก็เพิ่มขึ้นมาคูณสองเลยนะเลเวลสาม rebirth ครั้งที่สามอย่างรวดเร็ว ย้ำนะครับว่าผมยังไม่ได้เทพทรูเลยนะ กลายมาเป็นรถเออดูไม่ออกเลย <laughs> เดี๋ยวนะ มันคือรถอะไรเนี่ยผมดูไม่ออกเลย ซึ่งความเร็วเนี่ยดูเหมือนว่าจะได้เยอะกว่าน้ำมันหรือเปล่านะ เพราะว่าผมมีสัตว์เลี้ยงคูณหก คือตรงนี้เนี่ยมันเขียนว่าคูณความเร็วฮะ ไม่ได้คูณน้ำมัน หรือว่ามันคูณเหมือนกัน อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ผมรู้สึกว่าความเร็วมันขึ้นเยอะแปลกๆนะ แล้วก็ Rebirth Level สี่ฮะ โอ้โห Rebirth รัวๆ ภายใน ห้า นาที เอาล่ะ มาลองเอาชีวิตรอดกันดีกว่าฮะ นี่คือด่านที่ หนึ่ง ซึ่งง่ายมากๆเลย เรียบร้อย ตรงนี้คือจุด checkpoint ฮะ สามารถที่จะซื้อได้ราคา สองร้อย อ่ะ ผมซื้อไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็ด่านที่ สอง ด่านที่ สอง มีรถตำรวจฮะ โอ้โหโว้โว้โว้ด่านนี้น่าจะไม่ยากฮะ เพราะว่าความเร็วผมเนี่ยเยอะมากเลย เข้าเส้นชัยได้เงิน สองร้อย ฮะ เรียบร้อย ด่านแรกๆเนี่ยง่ายนะ ส่วนอันนี้ โอ้โหมีปลากัวด้วยเหรอเนี่ย เอาละแล้วก็รอตรงนี้ แล้วก็โอเค จังหวะทีฮะ ตรงนี้ต้องรอ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ no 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 <laughs> กำลังจะบอกว่าเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆฮะ ถ้าเกิดเราจะไปที่จุด checkpoint อ่า นี่ไง เราสามารถที่จะ warp ได้ครับ แล้วก็ด่านตำรวจเนี่ยง่ายๆนะ ตรงนี้ต้องรอ โอเค ได้อยู่ฮะ จังหวะนี้ แล้วก็ปึ๊บ อ่า อย่างรวดเร็ว เส้นชัยที่ สาม ไม่ยากครับ แต่ตรงนี้มีปีกขายด้วย ราคา สี่ร้อย เพิ่มพลังการฝึกคูณ สอง ถัดไปราคา หกร้อย แต่ว่าปีกสุดท้ายไม่บอกราคา อยากรู้จังเลยว่าราคาเท่าไหร่ เอาละ เราจะ โอ้ เราสามารถที่จะกระโดดได้เหรอ แต่ผมคิดว่าไม่กระโดดดีกว่านะ แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ จังหวะดีฮะ let's go เรียบร้อย และตรงนี้คือชื่อฮะ เราสามารถที่จะซื้อชื่อได้เหรอ คือถ้าเกิดเราซื้อชื่อเนี่ย เงินเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำมันเพิ่มขึ้น ห้าพันเปอร์เซ็นต์ เหรอ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ มันเยอะมากเลยนะ แต่ว่าราคา สามพัน โอเค เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อแล้วกัน ตรงนี้เอาละไปต่อฮะ ไปต่อ โอ้ เดี๋ยวก่อน น้ำมันผมด้านซ้ายมือลดลง มันสามารถที่จะ โอ้ มันสามารถที่จะเพิ่มได้ครับ แต่ว่าความเร็วเนี่ยไม่เหลือแล้วนะ น่าจะต้องกลับมาฝึกฮะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมีน้ำมันเยอะๆใน map นี้ฮะ เฮ้ย เจ้า map นี้ทำออกมาได้ดีมากเลย ซึ่งถ้าเกิดเราดูจาก index ฮะ ตอนนี้มีลดเลเวล สามสิบ ในคลิปนี้ผมอยากที่จะปลดล็อกเลเวลให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นแบบสายฟรีได้จบลงแล้วฮะ เปิดมาที่หน้าร้านค้าเลยแล้วกันครับ มีอะไรขายบ้าง เริ่มจากไข่ limited ซึ่งต้องสุ่มนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ หกร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเกิดไม่อยากเสี่ยงดวงฮะ เจ้าตัวนี้อาเขตยีราฟ ห้าสิบ ตัวเท่านั้นฮะ limited ด้วยคูณ เจ็ดร้อยห้าสิบ คูณเยอะที่สุดเลยนะ แต่ว่าราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า Robux ก็แพงอยู่นะ แต่ก็แน่นอนนะครับว่าเพื่อที่จะมีพลังให้ได้เยอะที่สุดก็ต้องซื้อครับ แล้วก็ game pass วี ไอ พี ครับ ฝึกได้คูณ สอง ยี่สิบเก้า Robux game pass ราคาไม่แพงฮะ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยราคาแพงนะ เงินคูณ สอง ฮะ สี่สิบเก้า Robux อันนี้ก็ไม่แพงเหมือนกันฝึกคูณ สิบเหรอ สองร้อยแปดสิบเก้า Robux โอเค อันนี้เนี่ยผมว่ามันจำเป็นมากๆเลย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ สองร้อยแป แปดสิบเก้า Robux แล้วก็อันนี้ฮะ ขวดยา booster หมื่น ขวด สี่ ขวด หรือว่า สี่หมื่น ขวดเนี่ย ราคาแค่ สี่ร้อยสามสิบห้า Robux เท่านั้น ไม่ซื้อไม่ได้แล้วฮะ และก็เหมือนเดิมคิดจะเติม Robux คิดถึง JB Top Up เติมถูกเติมไวไว้ใจ JB Top Up สนใจใช้บริการเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็กดใช้ booster มันเลยฮะอ่าเราใช้แบบไม่ต้องคิดฮะ เพราะว่ามีเยอะมาก และนี่คือเจ้า Arcade ยีราฟฮะ คูณพลังการฝึก เจ็ดร้อยห้าสิบ เรามาลองฝึกน้ำมันดีกว่าฮะ และปื๊บเขาให้ ทีเดียวขึ้นมาเป็นแสนฮะ แล้วก็สามารถที่จะ rebirth นี่มันเวอร์มาก ๆ เลยเจ้า Arcade ยีราฟตัวนี้ ผมมีการฝึกแบบ วี ไอ พี เพราะฉะนั้นเราจะไปฝึกที่โซน วี ไอ พี ครับ การฝึกในโซน วี ไอ พี เนี่ยจะคูณ สอง ขึ้นมา เราจะฝึกน้ำมันนะ เพราะว่าเราต้องการน้ำมัน ถัดไปฮะ ต้องมีความเร็ว อ้าวเดี๋ยวก่อน rebirth ได้เลยเหรอ อ่ะ งั้น rebirth ไปเลยฮะ เจ้า map นี้เนี่ยเราต้องเน้น rebirth เยอะ ๆ นะ ตอนนี้เนี่ยผมฝึกได้รอบละประมาณ หมื่นสองพัน โอ้โห มันมองไม่ทันเลยฮะ มันเร็วมาก และถ้าเกิดผมซื้อคูณ สอง เพิ่มเข้าไปด้วยจาก หมื่นสองพัน จะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ กลายมาเป็น โอ้โห มองไม่ทันเลยฮะ หมื่นสามพัน โอ้ เดี๋ยวก่อน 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 กลายมาเป็น หมื่นสามพัน แล้วฮะ เพราะฉะนั้นเราจะซื้อเพิ่มเข้าไปด้วยเป็นคูณ ห้า ครับ อีก เจ็ดสิบห้า Robux ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ และกลายมาเป็น หมื่นหกพัน ฮะ ซึ่งถือว่าดีมาก ผมมีคูณ สอง คูณ ห้า คูณ สิบ รวมกันกลายมาเป็นคูณ สิบเจ็ด ฮะ แล้วก็ตอนนี้น้ำมันผมมีเยอะมาก ได้เวลาเพิ่มความเร็วตรงนี้ Rebirth Level เก้า ฮะ เพิ่มพลังการฝึก ห้าร้อยสิบ และนี่คือพลังของการ Rebirth ย้ำแล้วย้ำอีกฮะว่า map แนวนี้เนี่ย ถ้าเกิดมีให้ Rebirth เราต้อง Rebirth และตอนนี้ผมกลายมาเป็นรถ Lamborghini เอาละมาลองดูว่า Lamborghini เนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนนะ มาที่จุด checkpoint สอง ฮะ ตอนนี้ game pass เงินผมน่าจะทำงานเรียบร้อยแล้ว น้ำมันห้าล้านแปดเนี่ย ผมว่ามันน่าจะไปไกลถึงด่านที่ ห้า ได้นะ มันลุ้นกันนะว่าจะไปถึงหรือเปล่า และถ้าเกิดผมกระโดดตรงนี้ล่ะ กระโดดตรงนี้ปึ๊บปึ๊บอ่าได้อยู่ และตรงนี้อ่าได้อยู่ โอเคโอเคโอเค เรียบร้อย ว่าแล้วก็แวะซื้อชื่อสักหน่อยฮะ เพิ่มน้ำมัน ห้าพันเปอร์เซ็นต์ คือมันเวอร์มากเลยนะ และมันเพิ่มขึ้นมาไหม ผมซื้อแล้วแต่ว่าเหมือนจะยังไม่เพิ่มนะ รอบที่แล้วเนี่ยเรามาได้ไกลสุดแค่ตรงนี้ครับ แต่ว่ารอบนี้สบายมากๆ น้ำมันผมยังเหลืออยู่เลยเหรอ checkpoint นี้ราคา แปดพัน อืม โอเค ผมซื้อ checkpoint นี้เลยแล้วกันนะ แล้วก็ oh my god เดี๋ยวก่อน อันนี้เหมือนจะยากอยู่นะเนี่ย จังหวะที่ดี หลบตรงนี้ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็โอ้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 รอก่อน รอก่อนอะจืบอะจืบโอเค ทันอยู่ แล้วก็วีบ รอบเดียวผ่านเลยเหรอ checkpoint นี้ราคา สองหมื่น ฮะ เงินไม่พออีกแล้ว มาหมุนหาของฟรีกันหน่อย และเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดเราดูโฆษณาเจ้า map นี้ เราจะได้ spin ฟรี อุ้ยอันนี้ดีมากเลย ซึ่งเราสามารถที่จะดูโฆษณาได้ไม่จำกัดเลยฮะ เจ้า map นี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะกับสายฟรี แต่ก็แน่นอนนะครับว่าสายเทพทูแบบผมเนี่ย <laughs> ค่อนข้างที่จะไปได้เร็วมากๆเลย ด่านนี้เนี่ยเป็นด่านเลเซอร์ครับ น่าจะไม่ยากนะ แต่ว่าน้ำมันเริ่มลดแล้วฮะ อุ้ยแต่ว่ายังได้อยู่นะ มาโซนใหม่ตรงนี้ โอ้โห checkpoint ราคา ห้าหมื่น เลยเหรอ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ นั่นรถตำรวจยักษ์ใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยผมมีน้ำมันอยู่ที่ สี่ ล้าน โอ้ มันสามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้ฮะ กลายมาเป็นห้าล้านแปดอืม จะรอดไหมมาลองดู และโอ้ ว้าว เดี๋ยว น้ำมันผมหายเป็นน้ำเลยฮะ น้ำมันห้าล้านแปดไม่พอฮะ ด่านตะกี้นี้ เอาละเรามาซื้อปีกราคา เก้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย สองพันสองร้อย สามพัน แล้วก็ สี่พันหกร้อย หนึ่งหมื่น โอเค หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็ สามหมื่นสามพัน เงินไม่พอฮะ ตอนนี้เนี่ยผมได้ปีกที่ สิบ คูณพลังการฝึก เจ็ดสิบเจ็ด เลยนะ เรามาฝึกน้ำมันเพิ่มฮะ ได้รอบละเท่าไหร่ สองหมื่นห้าพัน โอ้ my god มันเพิ่มเยอะมากเลย แต่ว่าเจ้าแมปนี้เนี่ยเราต้องมีสัตว์เลี้ยงดีๆฮะ ถ้าเกิดเราจะมีสัตว์เลี้ยงดีๆ สิบ ฟอง สามร้อยห้าสิบเก้า Robux ไข่ซากุระ ผมหวังว่าผมจะได้เจ้าตัว เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ คูณพลัง สองร้อย และมาดูกันฮะ และโอ้ my god ผมได้เจ้าโคอาล่าตัวนี้มาฮะ คูณพลัง สองร้อย และเจ้าแมปนี้เนี่ยสามารถที่จะรวมได้ด้วย โอ้ เจ้าตัวนี้รวมเรียบร้อย กลายมาเป็นระดับ shiny ฮะ คูณพลัง สองร้อย เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ผมใช้สัตว์เลี้ยงได้ สาม ตัว ถ้าเกิดกดเพิ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า Robux เพิ่มอีก สาม ตัวฮะ ซื้อมาเลยแล้วก็ Equip Base ฮะ ผมซื้อแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะทำไมใช้ได้ สาม ตัว และเอาอีกแล้วท่านผู้ชมฮะ ผมซื้อ game pass เพิ่มสัตว์เลี้ยง แต่ว่าสัตว์เลี้ยงผมใช้เพิ่มไม่ได้ เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ ไปเล่น map ไหนก็โดนหักหลังอย่างเดียวเลย โอเค rebirth สักหน่อยฮะ และนี่คือ บี เอ็ม ไอ แปด ฮะ ผมชอบตัวนี้นะ เมื่อก่อนชอบมากแต่ว่าตอนนี้เลิกชอบไปแล้วฮะ ระหว่างที่ผมนั้นกำลังนั่งดูอะไรเรื่อยเปื่อยฮะซากุระดากอน หกร้อยห้าสิบ <laughs> ผมสุ่มได้เจ้าตัวนี้มาเหรอ <laughs> อยู่ๆก็สุ่มได้ฮะตะกี้นี้ผมมองไม่เห็น rebirth ถัดไปเนี่ยเราต้องมีน้ำมัน สี่สิบแปด ล้านเลยเหรอ นี่ขนาดว่าผมเทพทูนะครับ คิดไม่ออกเลยว่าใครที่เล่นสายฟรีเนี่ย โอ้โห กว่าที่จะ rebirth ครั้งที่ สิบ ได้ หรือว่าครั้งที่ สิบเอ็ด ได้เนี่ย น่าจะยากมากๆเลยนะ แล้วก็มาฝึกความเร็วฮะ และในที่สุดฮะ ก็สามารถที่จะ rebirth level สิบเอ็ด ได้แล้ว โอ้โห นี่ขนาดว่าเทพทรูนะ ใช้เวลานานพอสมควรเลย และตอนนี้ผมกลายมาเป็นบูกาติ เอาละน้ำมัน สี่สิบแปด ล้าน ตามหลักเนี่ยน่าจะสามารถเข้าเส้นชัยที่ สิบ ได้หรือเปล่านะ เส้นชัยที่ สิบ มันก็ดูจะยากอยู่นะ แล้วก็ตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน มีน้ำมันขายด้วยเหรอ โอ้โอเดี๋ยวก่อนนะ น้ำมัน ยี่สิบสี่ ล้าน ราคา หนึ่งร้อยสิบห้า Robux อุ๊ย อันนี้น่าสนใจแต่ว่าผมขอมาลองหนีเจ้าบอสตัวนี้ก่อน ปึ๊บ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 โอ้โห น้ำมัน อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เจ้าบอสเร็วจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่น่าเร็วขนาดนั้น ผมแวะมาซื้อชื่อใหม่ฮะ อันนี้ starter อ่า ราคา หมื่นห้าพัน แล้วก็ advance ฮะ ราคา สองแสนห้าพัน เลย โอ้โห ใช้เงินเยอะจังเลยเจ้าแบบนี้ กลับมาที่ตรงนี้อีกครั้งฮะ รอบนี้ผมซื้อ checkpoint นี้ไว้เลยแล้วกันนะ ห้าหมื่น ผมว่าเราน่าต้องวิ่งแบบนี้ ปึ๊บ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  โอเค โอเค แบบนี้รอดฮะ แบบนี้รอด อ่า เราต้องเล่นแบบนี้ฮะ แล้วก็ตรงนี้ checkpoint ราคาแสนห้าใจจริงเนี่ยผมอยากซื้อ checkpoint นี้มากเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อปีกราคา สามหมื่นสามพัน คูณพลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ ฮะ แล้วก็ หกหมื่น ฮะ คูณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซื้อมาถัดไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โอ้โห ราคาเริ่มแพงขึ้นฮะ ด่านนี้เหมือนจะไม่ยากเลยนะปึ๊บ แค่เรานั้นต้องมีความเร็วกับน้ำมันให้พอฮะ และอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียวผมจะถึงแล้วนะ แต่ว่าไม่ถึงฮะตอนนี้เนี่ยผมมีน้ำมันอยู่ที่ เก้าสิบ ล้านฮะ ผมจะลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ เผื่อว่าจะผ่านด่านตะกี้นี้ เอาละลองให้น้ำมันเต็มก่อนฮะ และเดี๋ยวเราจะออกตัว และไปเลยฮะ ออกตัวปึ๊บ น้ำมัน เก้าสิบ ล้าน พออยู่แล้ว พออยู่แล้ว และเรียบร้อย โอ้โห ได้เงินมา หนึ่งแสนหกหมื่น checkpoint นี้ สามแสนห้าหมื่น และคุณดูตรงนี้สิฮะ รถตำรวจเป็นร้อยเลย แต่ตรงนี้น่าสนใจกว่าน้ำมัน ห้าร้อยสามสิบ ล้านฮะ เอาล่ะท่านผู้ชมฮะ ผมไม่อยากที่จะทำแบบนี้เลย แต่ว่าน้ำมัน ห้าร้อยสามสิบ ล้านเนี่ย มันเวอร์มาก แล้วก็ความเร็วฮะ ห้าร้อยสามสิบ ล้าน สองร้อยสิบเก้า Robux ในคลิปนี้เราเพิ่มความเร็วรถด้วย Robux ฮะ <laughs> เรียบร้อย และตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะ rebirth level สิบสอง ได้ เรียบร้อยฮะ แบบสบายๆเลย แล้วก็สามารถที่จะ rebirth ได้ต่อฮะ แล้วไปต่อได้ไหม ไม่ได้แล้วครับ นี่คือรถเลเวล สิบสาม ฮะ เพิ่มพลังการฝึก แปดพันห้าร้อย ซึ่งมันเวอร์มากๆเลย แต่ดูเหมือนว่านี่คือด่านสุดท้ายครับ มาดูกันว่าผมสามารถที่จะผ่านได้หรือเปล่า รถตำรวจมันเยอะมากเลยนะ เอาละน้ำมัน หกร้อย ล้านฮะ น่าจะสบายๆและ โอ้ โอเค โอเค โอ้ นิดเดียวฮะ และเดี๋ยวก่อน โอ้โห ตรงนี้ไม่รอดฮะ ความเร็วผมน้อยเกินไป คุณจะต้องไม่เชื่อแน่ว่าความเร็วผมน้อยเกินไป แต่เดี๋ยวก่อนนะ เล่นครบ สิบห้า นาที รับบวกหนึ่งสัตว์เลี้ยงฟรี แต่ว่าผมซื้อ game pass เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้บวกหนึ่งสัตว์เลี้ยงฟรีใช้งานได้ครับ แต่ว่าผมซื้อ game pass เพิ่มสัตว์เลี้ยงสามตัว ไม่ทำงาน เหลือจะเชื่อ เดี๋ยวนะแบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะฟาร์มเงินได้ง่ายมากๆนะ นั่นก็คือผมมาที่ด่านนี้ฮะ แล้วก็ทำแบบนี้ ผมจะได้เงินรอบละ เดี๋ยวก่อนนะ ผมมีเงินคูณสองและ <laughs> เดี๋ยวก่อน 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 ทำไมผมกระเด็นมาตรงนี้ ผมได้เงินมา หนึ่งแสนห้าหมื่น แบบง่ายมากๆเลย ซึ่งมันดีมากๆเลยนะด่านนี้ ถ้าเกิดคุณมีน้ำมันมากพอนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เจ้า map นี้เขามีโลกที่สอง โอ้ Deep Sea เอ่อ ราคาหนึ่งล้าน แล้วก็ปลดล็อก ผมปลดล็อกโลกที่สองได้แล้วฮะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าโลกที่สองน่าจะต้องให้เงินเยอะกว่า แล้วทำไมความเร็วผมมันช้าแบบนี้ล่ะ โอ้ my god คนในเซิร์ฟเวอร์นี้ rebirth ไปแล้ว ยี่สิบหก ครั้ง ไม่แน่ใจว่าการฝึกน้ำมันในโซนนี้เนี่ย เราจะได้น้ำมันเยอะขึ้นหรือเปล่านะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เยอะขึ้นฮะอ่า งั้นเราจะซื้อปีกสักหน่อยฮะ แสนเก้า สามแสนเงินไม่พอฮะ เพราะว่าเพิ่งปลดล็อกโลกมา แหม่แหม่แหม่เจ้า map นี้เอาอีกแล้วสินะ เอ้ย <laughs> ถ้าเกิดเราจะ skip rebirth ราคาเท่าไหร่ไหนดูซิ skip rebirth เนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า Robux ก็น่าสนใจดีนะ แล้วก็ปีกตรงนี้ฮะ คูณ ห้าหมื่นห้าพัน ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้าอืม ก็น่าสนใจดีนะ แล้วก็ไข่สายฟรีที่นี่ฮะ เริ่มต้นที่ สองแสน แพงสุดที่ สองร้อยยี่สิบห้า ล้าน แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเจ้าลาวาเอกับตัว หมื่น เนี่ย น่าจะเป็นตัวที่คูณเยอะที่สุดหรือเปล่า สิบ ฟองฮะ มาดูกันว่าจะได้เจ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ สามร้อยสามสิบห้า Robux ดูถึงตรงนี้แล้วฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์และเหมือนจะเกลือนะ <laughs> เหมือนจะเกลือเลย และผมได้ไรโนคูณพลัง ห้าพัน ฮะ อืม ก็ใช้ได้นะ ขอลองอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะ หวังว่าจะได้เจ้าตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามร้อยสามสิบห้า Robux ฮะ มาดูกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่ได้ฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะยากมากๆเลย แล้วก็กดรวม กดรวมมาให้หมด ตอนนี้เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะ นี่คือเจ้าไรโนแบบ shiny คูณ หมื่น เหมือนกันฮะ อู้ คูณ หมื่น เลยนะ ถ้าเกิดคูณ หมื่น แบบนี้เนี่ย ตามหลักแล้ว ฝึกน่าจะได้พลังเยอะมากๆฮะ จากตอนแรกแสนแปดตอนนี้กลายมาเป็น สี่แสนห้าหรอ ว้าว สี่แสนห้าหมื่น ก็เยอะมากๆเลยนะ แต่ขนาดว่าผมมีคูณเยอะขนาดนี้ฮะ ดูหลอดน้ำมันด้านล่างตรงนี้สิ มันเพิ่มขึ้นแบบทีละ สาม ล้าน น่ารักมากเลย แล้วเมื่อไหร่ผมจะมีน้ำมัน หนึ่ง billion เนี่ย เอาละได้มาแล้วครับ น้ำมัน หนึ่ง billion แต่คุณดูความเร็วผมสิฮะ มันเหมือนจะไม่เร็วยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวก่อนนะมันมันช้าจังเลย ผมจะผ่านด่านแรกในโลก สอง ได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก่อนนี่คืออะไรสึนามิเหรอ คือผมต้องเอาชีวิตรอดจากสึนามิให้ได้ครับ น้ำมันพอได้นะ น้ำมันลดไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าสึนามิโอเคสึนามิก็ไม่เร็วเท่าไหร่ฮะ รวมถึงรถผมด้วย รถผมก็ไม่เร็ว ผ่านอยู่ผ่านอยู่ด่านนี้น่าจะผ่านง่ายๆ เอาละเส้นชัยอยู่ด้านหน้าครับ แต่ว่าสึนามิจะมาหรือเปล่า ไม่รู้ฮะ ขอเข้าเส้นชัยก่อน หนึ่งแสนห้าหมื่น และผมได้มา ห้าแสน ถ้าเกิด ห้าแสน เราสามารถที่จะ checkpoint ได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยความเร็วผมมันค่อนข้างที่จะน่ารักเกินไปหน่อยนะ ถ้าเกิดด่านนี้ล่ะ ด่านนี้ก็พอได้นะเนี่ย ดูสิ แสดงว่าน้ำมัน หนึ่ง billion เนี่ยไปได้ไกลมากฮะ ได้มาอีก สามแสน โอ้ไม่ใช่สิ ผมได้มาล้านสองเลยเหรอ ล้านสองมันเยอะมาก ด่านที่สามฮะ ด่านนี้มีเจ้าปลาฉลามที่ว่ายวนไปวนมา แต่น้ำมันผมฮะ น้ำมันผมเริ่มแปลกๆแล้ว อ้าว what <laughs> โดนขี้ปลาฉลามเหรอ ผมได้เงินมาหนึ่งล้านห้าแสนอืม ผมอยากจะลองเปิดไข่สายฟรีสักหนึ่งฟองนะ อยากรู้ว่ามันคูณพลังเท่าไหร่ ว้าว นี่คือเจ้าตัว regen สามเปอร์เซ็นต์ คูณ เจ็ดร้อย แล้วถ้าเกิดเป็นไข่ฟองสุดท้ายล่ะ แหม เอาซะอยากรู้เลย แต่ว่าในที่สุดฮะ ผมก็สามารถที่จะ rebirth ได้แล้วครับ เลเวล สิบสี่ ผมกลายมาเป็นแม็กราเลนฮะ อู้ นี่คือรถในฝันผมเลยนะ ซึ่งเจ้ารถแม็กลาเรนคันนี้ฮะ เพิ่มพลังการฝึก หนึ่งหมื่นหกพัน มันเหมือนจะเยอะนะ แต่ก็ไม่เยอะฮะ ผมฝึกน้ำมันได้รอบละ หกแสน ถัดไปถ้าเกิดจะ rebirth เนี่ย ต้องมีน้ำมัน หนึ่งจุดหก billion อืม หนึ่งจุดหก billion เลยเหรอ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเจ้า map นี้เนี่ยเป็น map ที่ใช้เวลาในการเล่นนานมากๆเลยนะ นี่ขนาดว่าผมเทพทูวงเล็บว่าโดนหักหลังด้วยนะครับ <laughs> นั่นก็คือผมซื้อเจ้ายีราฟอาร์เคดมา และก็ตามนั้นเลยฮะ มาโซนใหม่มาโลกที่สอง เจอเจ้าไข่ลาวาเข้าไป ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเจ้าไข่ลาวาเนี่ยจะหักหลังผมหรือเปล่านะ เพราะว่าผมอยากที่จะเปิดเจ้าไข่ฟองนี้มากๆ ถ้าเกิดจะเปิดเจ้าไข่ฟองนี้เนี่ยก็ต้องเข้าเส้นชัยหลายรอบฮะ รวมถึงต้องซื้อชื่อด้วยฮะ เพราะว่าการซื้อชื่อบนหัวเนี่ยจะทำให้เรานั้นได้เงินเยอะขึ้นนะ โดยรวมเนี่ยเจ้า map นี้ถือว่าเป็น map ที่สนุกมากๆเลย แต่ว่าก็กินเวลาชีวิตมากๆเลยฮะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นเจ้า map นี้เนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับ ลองกดเข้ามาเล่นกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ